มันจะขี่ลงไปตรงนั้นนะแม่บอกวันนั้นก็เป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่ไปลูกไม่ไปเดี๋ยวตก
ถ้ามันตกลงไปนะ
ตกเลยให้ตกเลยเนาะ มันไปไม่ได้ลูกมันจะตก
ดูดูมันบืน
ไปไม่ได้ โอ้ยชนแม่แล้วชนแม่แล้วไปไม่ได้
ก็ยังจะพยายาม
ดูแมวดีกว่าแมวอยู่ไหนวะ โอ้ยชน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  ลุงไม่ได้ลุงไปเล่นไม่ได้มันเป็นดินมันเปื้อน
ฝนตกด้วย ทางนี้มาหาป้าติ๋วมาเร็ว
ไปหาป้าติ๋วเลยไป โวยวายอะไรอ่ะ
เอาแก้วน้ำ
แก้วอยู่ไหนแก้วน้ำอยู่ไหนลูก
ไปถึง